เอออยู่ในสวนนี่แหละล่างถ้วยอยู่
กินแล้วรู้จักล้าง
อันก็เฮ็ดที่หยังแล้วนี่ก็ละออกไปดอก
นี่เป็นไว้ความ
ขายเบิดแล้วบ่อืมอืมอืม
แล้วไปเวลาล่างเหรออืมล่างแล้วล่างแล้วมาเก็บแล้วมาเก็บสิโอ้เปิดน้ำเออล่างไปอืมล่างแล้วเอาสไลด์ใส่แน่สไลด์ใส่อืม
น่ะเออมา
อืมล่างถ้วยล่างถ้วยซอยย้ายหมด
อืม
ว่ามันเสียไปใส่
เก่งบ่คือเจ้าว่า
เก่งเก่งเก่งเก
หลานข่อย่เก่งเถอะเด้อค่ะเดี๋ยวยายเอาไปไว้บัดนี้
งเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว นี่ล่ะลูกไม่ยิงอืมกินแล้วหูจักล่าง
อืม
เอ้ยสมาเก่งกว่า
กากากาเอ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 าพัดพัดเอา
โอ้ยโอ้ยทาขัดไหม
อืมอืมเอาเฮ็ดเฮ็ดอืมอืม
อืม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 ผู้ใดสอนน่ะน่ะ
อืมอืม อืม
ปาดยายหมดเตะ
อืม
เออยายหมดสอน
เออสอนตัวเดียวเป็นโลด
โอ้ยเนาะ
เอาเอาเอาล่างออกลูกอู้สะอาดแล้วค่ะสะอาดแล้้ว
พี่น้องเอ ย
เอามาให้นี่ยายสิไปไว้ตัวนี้ เอาพัดอันใหม่เด้อพัดตัวนี้เด้อบัดนี้
อืมอืมเออคัดอันไม้มาดิ ปา
เอาพัดพัดพัด
ด
เฮ็ดให้มันสะอาด
เป็นแต่ลูกมีลูกมียิงอยู่ได้ล่ะค่ะ พี่น้องจ๋าโอ้ยสะอาดไปลูกหลานสะอาดไปสะอาดไปจ้า
เปิดน้ำนะเบิ่งในมือไป
อืมเปิดน้ำก็เป็นอืมมาเลยอืมมาเลย
รู้จักหม้องขัดพร้อม
อืมเออคัดคัดเออ ประเดี๋ยวคัด มือหน่อยๆอะ
ส่งไปแม่เป็นเบิ่งเพิ่นก็จะหัวไปด้วย
เออ เออเออ
จ้าลูกเบิ่งเบิ่งหั่นโอ้ยมันบ่พอไว้แล้วบ่เบิ่งเบิ่งยายเบิ่งนั่นโอ้เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดไก่อยู่บนบ่แม่นน้ำแตะน้ำน้ำซื่อๆ
อืมน้ำล้างธรรมดา
เออเขาเฮ็ดโลดบ่กล้าหมดโอ่งหรอกอ่ะโอ้ตัวนี้เอาไปไว้มันนี่มั้งเอาไปไว้ตัวนี้เอาไปไว้เด้อ
อันนี้แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวอันสะอาดแล้วนั่น
อืมสะอาดแล้วนี่สะอาดแล้วนี่สะอาดแล้วกับแก่สิมาเอาตัวนี้น่ะ
ไม่นะไม่ไม่ไม่นะ
ไม่ไม่นะไม่ไม่นะ
ไม่ไม่หนา
เออ
No no.
เออพ่อพ่อยาใส่กันลูกยาใส่กันอืม
โอ้ no no
เออเออโนโน
ไปไปเปียก
เออจะเปียกว่าจะเปียก
เออปิดปิด เออโอ้ปิดปิดปะนี่ปิดไปปิดไปปิดไป
ปิดมาดิปิดมาดิ